สวัสดีค่ะ ป้าอุ๊ ชาแนล ค่ะ เอ้ย
เอายืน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 
ตุตะรายงานตัวค่ะ
ว่าหน้ามันหัวอยู่บ่อยู่
วันนี้วันฝนพรำตุตะกับพี่ตุ้ย ทุกมือด้วยค่ะสองคนนี่เพิ่นมือฝนตก <laughs> อ่ะยิ้มหน่อยกะขอเจียงหน่อยกะ
ใครแฟนคลับเร็ว
อ้วน
เพิ่นอยากเพิ่นอยากเว้าเพิ่นเว้าว่าได้เพิ่นฟ้องเอา
อุ้ยเสียง
มันศูนย์ มันบอกว่าได้เจ้าของ
คุณยายทวด ชาแนล
สวัสดีค่ะ
โอ้คุณยายทวดก็เป็นตาเย็นแท้มือเนี่ย
เจ๊ตรวจป้าหนาว
สงสัยคุณยายทวดเออ
อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้วจ้ะ
วันค่ะ
อาบแล้ววะ
เราว่าได้
ว่าได้บอกให้หนูเอาเสือให้หนู
ไอ้เดี๋ยวด้วยค่ะ คุณยายทวดมันสิขูดบักพร้าวแม่เบี้ยวะ
อัน
แต่งแต่งโตสิมาขูดบักพร้าวค่ะ
มัน
คุณยายทวด
เขาพาเขาพามาให้หันสองมือ
เออ อะตูตะตูตะ
เอาส่งเลยส่งเลย
ตูตะตูตะตูตะ โอ
ได้ได้ได้ชุบไปลบหยาบ่สู
้ย เพิ่นขึ้นมาบังหัน
เนี่ย
อืม อีหนู โอ้ย
เพิ่นเห็นฝนเพิ่นเลยอยากจับ
เพิ่นอยากเล่นอยากอันนี้อยากสัมผัสน้ำฝนค่ะ
เพิ่นอยากเพิ่นอยากมือจับ เยอะ มันจะเอาหัวมาโขกนี่กันนี่
น้อยพอรอ
อยากเรียนไหมฮะ
ถ้ามันทานในน้ำตาลเห็นว่าน้ำตาลตาแบบไหน
อืม ดิ้ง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 เอามาอ่านหนังสือหน่อยก็เอ๋ยก็ไก่
เออไปซื้อกัน
ขอไข่ในเล้า
อุ้ยเนี่ย
ขอขวดของเรา ขอควายเข้านา
คุณบางวันหมดกัน
ขอคนขึงขัง ขอละคังข้างฝา
เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดอีหยัง
ทำอะไรลูก งองูใจกล้า จอจานใช้ด
สี่อะไร
ตีละ
ี
สี่อะไร
ชอชิงตีดัง ไม่เห็นอย่างลูก ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา มดมดมด ดอชดาสวมพันธ์เข้ามานั่งนี่มาในเสือนี่มา
ชิบ
อ่ะอ่ะ
ก่อนเขาไป
ตอประตักหุนหัน
ก่อนเขาเขาไปเอาสารมาขึ้น
ขอฐานเข้ามารอง
เห็นสารนี่นี่อยู่นี่นี่ละซื้อมาไว้นี่ละคือมันออกนอกเห็น
เท้ามณโฑหน้าขาว
อันนอนกันบ่ ไปไปซื้อสารซื้อ
พอพระเจ้าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขน ทอทหารอดทน
บ่ไปสวนเลยสวนผักสวนกับสวน
<laughs> ทอทงคนนิยม นอหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม <laughs> อะตูตะตูตะสมสื่อเจ้าของเนาะ เดี๋ยวคุยกับน้องไหม เป็นไงล่ะ
อยู่ในบ่อนโหลดอยู่ในเฮือนโหลดเลยค่ะ
เอาอย่างเองเลยเฮาตึมตึม
อาจุดะ อาจุดะแกยิ้มสวยแกยิ้มสวยผู้ใดก็ใส่ชุดงามแต่ เออสิไปสายยาแม่เอ่ยพันฝนตก เออ ไหนไปไหนไปทางไหนคะ
เอิ้นหาบักเต้บักคิว
ไปทางไหนจี้ ฮะ
เอิ้นหาหมา
โอ้ไหนไหนอยู่ไหนล่ะหิวหิวไหนหิวอยู่ เออหิวมา หิวมาเรียกหน่อยเร็วเอาควักมือหิวมา หิวมา เอากวักมือหน่อยเร็วกวักมือก่อนหิวมา
เอาพวกเอา
โอ้ยคนเหนียวไปตัดจ้างเลยจู ไหนหิวอยู่ไหนลูกหิวอยู่ไหนจี้ เออหิวมา โอ้ยเสียงไหม
เอิ้นเอาหมา เอิ้นเอาหมา
เสียงชัดเจนบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเค หมูจักบ๊ายบายเลยเว้ย
จุบในบ้าน จุบในลูก
ส่งจุ๊บแล้วส่งจุ๊บส่งจุ๊บกัน เออส่งจุ๊บ <laughs> ผู้ใดพาเฮ็ดวะ
ตายเลยตายเลยตายเลยอืม เราสุกคนเลยเงียบเลย ห้องเรือเรือแต่เด็กน้อย ไม่รู้สิเอียเอง
เจาะตึงตึงเจาะตึงตึงเจาะตึงตึง
เป็นบักหมา
สนใจยังลูกบ่
หมาหมา
สนใจอะไรคะปะเจ้า โอ้ย
มันสิยืน
อายมนเมื่อยแล้วบ่นั่น ฮะ
มามา จับเอาได้บ้าง
อยากไปบ่ลูก
หมามันบ่อยู่หมามันฝนตกเขาหุ่น
หมาเขาก็นี่ลูกมันเปียกมันก็ไม่ออกมา
มาเนาะ
อยากเห็นหิวเหรอ โอ้ย
มันสี เบิ่งมันสีไปดิมันสีกระแดงเห็น
นี่เด้อค่ะบ้านนั้นผู้สิมานั่งจอบอันถ้าถามคน
มองเอามัน
เป็นหมู่คุณยายทวดพยางกายถามเบิดบัดเออจุ๊บแล้วเหรอ
ยกให้
อ่ามาหม่ำหม่ำข้าวกับหนูนะคะแม่แม่
อันนี้ข้าวค่ะ
กับข้าวหนูเป็น
เป็นข้าว เป็นเนื้อไก่ เป็นแครอท
อื
อืม เป็นไข่เหลือง
ม อ่ะหม่ำหม่ำหม่ำ
อืม
ปรบมือค่ะ
อ่ะหันหน้ามาค่ะ
ปรบมือค่ะ
อ้ำ
เก่งมา ก
โอ้พี่เคส
ก่อนใส่พี่เคส
เออ
โง่เอิ่นใจเขา
เอาหมู่บ้านที่เอาอันกล้วยกินกินดิ
หันหน้ามาลูกหันหน้ามา มาหม่ำซะก่อนเด้อล่ะ
ลวกอัน
เออ
ลวกพวกผักผลไม้มาให้เธอยำกินเล่น
ลวกแค่รอดได้บ่
ได้
ลวกแค่รอด
อร่อยไหมกะ
ถ้าเดือกับใส่ผักพร้อมอันนี้ถ้าเดือกับใส่ตำลึงใส่อันนี้
โอ้ยสนใจจะพีเคส อ้าม
ปรบมือค่ะ
เย่อร่อยมาก เอาหมุนยวนบักข้าง เอา
ปรบมือค่ะ
เอากินน้ำด้วยค่ะ
วาย
กินน้ำด้วย
อันกับจักเป็นอิหยังกับการกินน้ำเพิ่นนี่มีแต่สิเฮ็ดให้เจ้าของอั่นสมัคร
อ้าปากค่ะ ปรบมือค่ะปรบมือค่ะ
ไหนกะไหนกะ
น้อยตานี่น้อยตานี่น้อย
ว้า ว
กินเก่งจังเลยอร่อยมาก
นาริตาตั้งใส่เสื้อสีขาวคือ
อร่อยมากค่ะ
บ่เสือเพิ่นก็ฮัดพอดีโตนะอ่องล่อง
ยายให้ปากใช่ไหมเราเดี๋ยวอันนี้อ่ะ
อ่องล่อง
ดีได้ไอ้มือทรงให้มือ
หนึ่งสอง
มื้อนี้บ่ด่าหมู่แม่นบ่
เพื่อนเนี่ย หนองโฟ
ฮะ
อารมณ์ดี
วันนี้อารมณ์ดีบ่ด่าไผแม่นบ่มื้อนี้
ว่าจะซื้อว่ากาจัง โฟกัส
เพิ่นนอนซืนเด้เหมือนเพิ่นนอนบักโดนนึง
เออ
นอนจนขี้อูอันอันผ้าอ้อมไว้
หาลางมื้อด่าหมู่นี่เอ้ย เสียง
อ้ำเก่งมาก เก่งจังเลยค่ะ
เสียงแหลมๆเพิ่นน่ะ มาเขียนหนังสือนี่มาก็เอ๋ยกอไก่ นี่ก็เอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า เอาขอขวดขอขวด ขอขวดของเราอ่ะ
แซ่บ
มามาขอขอไม่ใช่ของเด็กค่ะ ป้าขอเร็ว มิกกี้เมาส์มาป้าขอค่ะ ขอค่ะขอหน่อยค่ะ เออ ไม่ใช่ของเด็กเล่นนะคะ เขียนหน่อยหนึ่งอืมสอง สาม หนูเขียนหนังสือข้างไหนนี่
ใส่
ข้างซ้ายค่ะหนูเขียนหนังสือข้างซ้ายนะคะ เออ เดี๋ยวมา หนึ่ง อ่ะ หนึ่ง สอง นี่ A B C D E F G H H I J K L M N <laughs> O P Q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  ชี้ชี้หน่อยชี้หน่อย Q R S T U V W X Y Z Hello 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 Kitty ไหนไม่มีใครอยู่กับหนูเลยค่ะวันนี้ ไม่มีใครอยู่กับหนูเลยค่ะ
เดี๋ยวว่าหนึ่ง ไม่บอกหรือไปเสียมัน
อืม พี่เคสหาข้าวให้อาแพให้แม่แพรวกินอยู่ค่ะ
เอาที่เบอร์เราสี่สุด ไปเจ้าไปสูตรหนึ่งมันรู้เนาะ เอามันใหญ่อยู่ตรงไหน
หนึ่ง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่บ่ อ๋อ ไอ้เบิร์ดแล้วเลยมัน
สอง
อ๋อ
เล่นเบาๆเนี่ยรู้สาม สี่
แดกปากกระป๋อง
ใคร
บีบ
นั่งอย่างนี้จะได้หม่ำไหมคะ
แดกปากกระป๋อง
นั่งอย่างนี้จะได้หม่ำไหมคะตึงตึงตึง
กูเงินแต่กูเสียง
ตึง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 มาเรียนหนังสือกัน ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละขังข้างฝา งองูงองู งองูใจกล้าจอจานใช้ดินชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีชอโซ่ล่ามที
ขายตัวปวดหัวอยู่
ชอ ชอเจอคู่กัน ยอหญิงโสภาดอชาดาสวมพัน ปะปะตักหุนหันทอฐานเข้ามารังทำทง เขากินเหรอลูกพี่เคสกินข้าว อ่ะพี่เคสกินข้าว วัน อ่ะวันทูที จูบ จูบใครล่ะ อ่ะจูบ จูบจูบ มามามา
เดี๋ยวบิน
เอามันก็ออกมาได้แบบเอง
มันติด
เอาออกไม่ได้ มาทางนี้หนีบเก้าอี้ไว้ก่อน อืมผู้ใดก็ได้ยืนสูงได้ไหม ผู้ใดก็ได้ยืนสูงได้ไหม ลงมากก็สิขึ้นขึ้นไปแล้วก็อยากลงเอ้ย ไปในบ้านน้ำป่าบ่ จังให้แม่หนูไปแวะเอา ไปอยู่บ่ อย่าดึงผมอย่าดึงผม อย่าดึงผม